ไอ้อ้วนของแม่
สุดสวย กำลัง โชว์พิสดารอยู่นะคะคือโชว์ความสามารถที่นางมีความคล่องแคล่วเหมือนกระรอกเลยนะคะเหมือนแมวกระรอกรวมกันที่ คุณอ้วนทำไม่ได้นะคะ อ้วนได้แต่เฝ้ามองและลุ้นว่า สุดสวยเป็นกำลังใจให้นะ พี่อ้วนไปไม่ได้ สุดสวยอ่ะคิดยังไงเหรอที่ลงไปอะครับ พี่เหรอเชื่อพี่เหรอ ใจเธอเกินร้อยจริงๆเลยนะ ไหนดูน้องสิคะ น้องจ๋าขึ้นมาเลยลูกมาขึ้นมาคนสวยของแม่แม่คิดถึงอะลูก มาเร็วคนเก่งมาเร็วมาเร็ว come on come on มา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  มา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 เร็วเร็ว come on ทางนี้ดีกว่าลูกค่ะทางนี้ค่ะใช่ค่ะลูกทางนี้นะคะ มาเร็ว come on come on มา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  มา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  มาเร็วไป มาเร็ว ที่ห้ามนะคะห้ามคนลงไปนะคะแต่เผอิญว่าสุดสวยไม่ใช่คนค่ะเขาโดดไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะต้องขอโทษทางโรงแรมด้วยเพราะน้องตัวเบาจริงๆค่ะน้องน้ำหนักนิดหน่อยเองค่ะ น้องกระโดดลงไปจนแบบว่าคุณแม่ก็ต้อง ไม่รู้จะทำยังไงคุณแม่ตามไม่ได้ค่ะเพราะว่าถูกห้ามว่ามนุษย์ห้ามลงอะค่ะก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยนะคะอย่าโดดลงไปนะคะนั่นเป็นป่านะคะสุดสวย สุดสวยมากค่ะแม่เป็นห่วง Come on สุดสวยค่ะลูกสุดสวยค่ะมาเร็วค่ะคนเก่งของแม่เร็วมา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 เร็ว สุดสวยนกค่ะลูกนกค่ะลูกนกค่ะลูก เอ๊ะมีเสียงอะไรมีคนมาด้วยเหรอลูก เขาจับได้แล้วอ่ะ นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สวยๆมาเร็ว สวยๆมาเร็ว อ๋อหนูต้องตะเวนรอบโอ้โหไม่ได้เลย หนูต้องตะเวนรอบ กระโดดขึ้นมาเลยกระโดดขึ้นมาเลยค่ะกระโดดขึ้นมาเลยค่ะกระโดดขึ้นมาเลยค่ะกระโดดขึ้นมาเร็ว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 ไปช่วยดูกันช่วยกันเร็ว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  เอาจะเอามุมไหนล่ะคะจะกระโดดมุมไหนล่ะคะ จะเอามุมนี้เหรอแม่ว่ามุมนี้ดีกว่าค่ะลูกค่ะลูกเคยกระโดดนะคะ มาเร็วมามุมนี้เร็วมาเร็วมามุมนี้มามุมนี้ มามุมนี้มุมนี้มีสวิงได้มากกว่าลูก มาเร็ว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  come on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  เร็วเร็วเร็วไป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 นี่แน่ หนูเก่งไหมคะอย่าลงไปอีกนะคะขอร้อง please โอเค good good girl good girl I love you.